สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรน้ำหนึ่งแวววงศ์ ครูผู้ช่วยโรงเรียนหนองหัวช้าง วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้สื่อจัตุรัสกลแบบ สามคูณสาม ซึ่งใช้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งรายละเอียดการจัดกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาชมกันได้เลยค่ะ ลักษณะของสื่อ ตัวอย่างตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสกล สามคูณสาม และตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลที่คุณครูออกแบบ อาจจะเว้นช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง ตามระดับความยากง่ายและเหมาะสมกับนักเรียน ในขั้นตอนที่หนึ่ง ครูอธิบายลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลแบบ สามคูณสาม ให้นักเรียนฟัง ว่าทำไมถึงเรียกสี่เหลี่ยมจัตุรัสกล สามคูณสาม สี่เหลี่ยมจัตุรัส มีคุณลักษณะยังไง มีคุณสมบัติยังไง ทำไมถึงเรียก สามคูณสาม สี่เหลี่ยมนี้มีความพิเศษอย่างไร เช่น มีผลบวกในแนวนอนเท่ากัน ผลบวกในแนวตั้งเท่ากัน และผลบวกในแนวทแยงมุมเท่ากัน ทั้งนี้คุณครูต้องมีกระดานสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลแบบ สามคูณสาม ให้นักเรียนดูเพื่อเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขั้นตอนที่สอง ครูให้นักเรียนจับคู่ แล้วช่วยกันหาคำตอบในช่องที่หายไป ว่าควรเติมตัวเลขอะไรลงไป โดยให้เวลา สาม นาที แล้วออกมานำเสนอหน้าห้อง ว่าจำนวนที่หายไปคือเลขอะไร นักเรียนมีวิธีการอย่างไรในการหาคำตอบ ครูช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง และในขั้นตอนที่สาม ครูให้นักเรียนทำกิจกรรมฉายเดี่ยวโดยให้ตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลแบบ สามคูณสาม กับนักเรียนทุกคน แล้วให้นักเรียนแต่ละคนเขียนคำตอบของตัวเองลงไป และออกมานำเสนอหน้าห้อง โดยมีครูและเพื่อนๆบอกว่าคำตอบดังกล่าว ถูกต้องหรือไม่ มีวิธีการที่แตกต่างกันอย่างไรในการหาคำตอบอีกหรือไม่ การเสริมแรงบวกในครั้งนี้ คือการให้รางวัลเป็นอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เช่น ดินสอ ปากกา สมุด และสี ข้อเสนอแนะ ในการนำสื่อตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบ สามคูณสาม คือ หนึ่ง คุณครูสามารถเพิ่มจำนวนสื่อตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลแบบ สามคูณสาม ให้มีจำนวนเพียงพอกับจำนวนนักเรียน สอง คุณครูสามารถเพิ่มช่องว่าง เปลี่ยนจำนวนตัวเลขอื่น ความยากง่ายขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับระดับชั้นของนักเรียน สาม คุณครูสามารถเพิ่มระดับความซับซ้อนของโจทย์ขึ้นมา โดยนำการลบการคูณเข้ามาลบมาคูณกับตัวเลขในตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งตาราง